ส่งมอบบ้านสวยหลังใหม่ในราคาคุ้มค่าพิกัดอำเภอ 300 ยอดค่ะ นี่คือผลงานสร้างบ้านคุณภาพอีกหนึ่งหลังจากบริษัท Double P Home and Construction ค่ะ ที่เราภูมิใจนำเสนอและขอขอบคุณลูกค้าอย่างยิ่ง ที่ไว้วางใจให้เราดูแลในการสร้างบ้านหลังนี้ค่ะ บ้านสวยหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นค่ะ ตั้งอยู่บนทำเลธรรมชาติในอำเภอ 300 ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเรานี่เองค่ะ การออกแบบถูกออกแบบให้โปร่ง โล่ง อากาศถ่ายเทดีตลอดทั้งวันเลยค่ะ เชื่อมต่อกับธรรมชาติรอบบ้าน ผ่านกระจกบานใหญ่ที่รายล้อมทุกมุม เรียกได้ว่าให้ความรู้สึกอบอุ่นสบายตา และเหมือนการพักผ่อนอยู่ในรีสอร์ททุกวันเลยค่ะ โดยฟังก์ชันของบ้านหลังนี้มีทั้งหมด 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มีห้องรับแขกที่โปร่งโล่ง รับแสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดีค่ะ มีห้องครัวที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผู้อยู่อาศัยได้อย่างครบครัน เฉลียงหน้าบ้านค่อนข้างกว้าง เหมาะสำหรับนั่งเล่น หรือต้อนรับแขกได้อย่างอบอุ่นค่ะ และที่เห็นนี้คืองานฝีมือคุณภาพ Built-in ของทีมบริษัทเราเช่นกันค่ะ ฟังก์ชันจัดเต็มที่กล่าวมานี้ พื้นที่ใช้สอยรวมทั้งหมด 206 ตารางเมตรค่ะ ในราคาเพียง 3.2 ล้านบาทเท่านั้น เรียกได้ว่าคุ้มค่าทั้งงานออกแบบ การใช้วัสดุ และคุณภาพงานก่อสร้างในทุกขั้นตอนเลยค่ะ และด้วยประสบการณ์ที่เราสร้างบ้านมากว่า100หลัง แน่นอนว่าเราเก่งในเรื่องของการแนะนำการใช้วัสดุอุปกรณ์การก่อสร้าง เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งค่าใช้จ่ายและไลฟ์สไตล์ของคุณลูกค้าได้เป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สี การออกแบบฟังก์ชัน มุมห้องนอน มุมห้องน้ำ มุมห้องครัว รวมถึงมุม built-in ต่างๆ รับรองได้ว่าประทับใจสุดๆ แน่นอนค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจที่จะสร้างบ้านในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรี สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามปรึกษาได้นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 2 ล้านบาท ท่านก็สามารถมีบ้านสวยในฝันได้แล้วค่ะ หรือถ้าหากคุณลูกค้าต้องการสร้างบ้านในระดับ Luxury หรือ Super Luxury ในราคาหลังละ 10 ล้านบาทขึ้นไป เรามีทีมงานมืออาชีพที่สามารถออกแบบบ้านสุดหรูให้ท่านได้ในแบบที่ท่านต้องการ สนใจสร้างบ้านคุณภาพสูงบริการหลังการขายเป็นอย่างดีติดต่อเรานะคะ Double P Home and Construction ค่ะ